ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ทางขึ้นภูทับเบิก เมื่อกี้เราแวะซื้อเสบียงเรียบร้อยแล้วที่เซเว่นนะครับผมเซเว่นใครที่มาที่นี่น่าจะรู้ดีมีเซเว่นเดียวก่อนที่จะไปขึ้นภูทับเบิกนะครับ ก็มีของขายเยอะแยะมากมายเลยสำหรับสายที่จะมาพักผ่อนมา relax ที่เขาค้อนะครับ มีที่พักเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยววันนี้เราจะแวะขึ้นไป ชมทะเลหมอกกันนะครับผมที่ เขาค้อกัน เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะครับผมแล้วก็อาจจะเลยไปถึงภูหินร่องกล้าไป ขึ้นไปไกลเลยแหละนะครับ เดี๋ยวยังไงฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่า วันนี้เราจะโชคดีนะมี โอกาสได้เห็น ทะเลหมอกหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปรับชมครับ
จุดแรกที่เราแวะกันเป็นร้านอาหารที่ภูทับเบิกนะครับผมเป็นโซนด้านหลังนะก่อนที่จะขึ้นภูหินร่องกล้าให้เลี้ยวมาทางนี้นะครับผมเลี้ยวขวามา ตรงเนี้ยเป็นโซนร้านอาหารแล้วก็ที่พักค่อนข้างเยอะแต่ผมมองว่าใครที่เพิ่งมาครั้งแรกอยากให้แนะนำมาที่นี่นะเพราะว่าบรรยากาศค่อนข้างดีและสวยกว่าฝั่งโน้นนะครับนี่ก็คืออาหารของเรา
ลืมมาฝากทางกล้องหน่อย
ตอนนี้เรากำลังเตรียมเก็บของนะเพื่อกำลังจะ ย้ายไปพักอีกที่หนึ่งนะครับเมื่อคืนนี้เราพักอยู่ที่ภูหินร่องกล้านะครับผมเป็น
ไปครับผู้ประสบภัย
อ๋อไม่จะใช่ค่ะ
อะไรนะ
ลงข้างบอก เราไม่ต้องไปบอกเขาหรอกเราไปเลยเนาะ
ก็ใช่ ก็โทรบอกในเพจก็พอ เราจะแวะลงไปทานก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ ที่ในหมู่บ้านอะไร
ภูหินร่องกล้า
ใช่เหรออันเนี้ยภูหินร่องกล้า
หมู่บ้าน
เออใช่
ตรงนี้
หมู่บ้านตรงนั้นเขาเรียกว่าหมู่บ้านภูหินร่องกล้า
เขาบอกว่าใครมาต้องมากินร้านนี้
แล้วถ้าใครไปอ่ะ
ใครไปก็ไม่ต้องกิน
<laughs>
ก็ได้
โอเค ถ้าให้คะแนนที่นี่นะครับ ที่นี่คุณให้คะแนนเท่าไหร่ครับ
ให้9คะแนน
โอเค
และอีก1คะแนนทำไมไม่ถาม
เอามาอีกหนึ่งคะแนนทำไมครับ
อีก1คะแนนคือทางขับรถเข้ามากลัว
อ่า
เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ชินเราไม่ค่อยขึ้นเขาแบบนี้แล้วทางเข้ามามันเป็นดินแดงค่ะใครที่มีรถเล็กมีเสียวหน่อยนะคะ
ฉัน
<chuckles> มีเสียวแล้วก็ทางขึ้นตรงนี้มันอาจจะชันมากๆด้วย
ใช่ ถูกต้อง
นะคะเพื่อนๆหักไป1คะแนนคุณลุงกับคุณป้าเจ้าของใจดีมากเลยค่ะ ลูกสาวลูกชายก็น่ารักบริการดีมาก
นะ
เนี่ยค่ะเพื่อนๆทางมันชันมาก
ใช่มันทางมันชันจริงๆนะแต่ว่านู่นมีพญาเสือหาน <laughs> ต้นพญาเสือโคร่ง
เดี๋ยวหา
<laughs>
ตั้งคะ นี่ไงต้นไม้อันนี้ที่เนี่ยค่ะป้าเขาหว่านพวก
ใช่ เมื่อกี้มีคนเดินเห็นเขาบอกต้นผักชีลาว <laughs> ไม่บอแมน
เหรอแสดงว่าคนนี้มาจากหมู่บ้านเดียวกัน
<laughs>
มาถึงโซนที่เราจอดรถนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นลานกางเต็นท์อีกจุดหนึ่ง คิดค่าเช่าลานกางเต็นท์คนละ200 บาทนะครับ
ก็ผักชีลาวค่ะ
เราถึงรถแล้วดูสภาพรถนะครับผมทุกคน
นี่ยังไม่ได้ไปไหนไกลเลยนะ
ดูจากรถของเราก็จะเห็นได้ว่าฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็โดนน้ำค้างเมื่อคืนนี้ก็เลยออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ เมื่อคืนนี้เราจอดรถอยู่ข้างล่างนะครับที่พักเราอยู่ข้างบน
ดินเอาไว้นะเนาะ
เพราะว่ารถเราเป็นรถเล็กไม่สามารถที่จะขึ้นไปได้นะครับ อาจจะขึ้นไปได้แต่ว่าต้องใช้ความพยายามเยอะซึ่งมันอันตรายเราก็มองว่า จอดข้างล่างเราค่อยยกของขึ้นไปดีกว่า เน้นความปลอดภัยนะครับทุกคน
อันเนี้ย เขาเรียกว่า ของ ทำให้เรารอดเมื่อคืน
เราไปกันช่วงปลายมกรานะครับผม อากาศก็ยังเย็นอยู่นะ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสัก
เรียบร้อย
10 กว่าองศานะ 10 ต้นๆเลยนะครับผมช่วงกลางคืน ตรงนี้ก็เป็น
นี่ครับให้ชมวิวธรรมชาติ
วิวบรรยากาศนะครับอยากให้เอามาฝากให้เพื่อนๆได้ดูกัน
ของที่นี่นิดนึง
แล้วเดี๋ยวจะมี EP ต่อไปก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม